หนุ่ม กรรชัยออกมาพูดถึงธุรกิจเครือข่ายดังรับไม่ได้พฤติกรรมหลังรู้กำลังถูกเปิดเผย นับว่าเป็นประเด็นร้อนสำหรับธุรกิจขายตรงของบริษัทดัง สร้าง downline ขายฝันให้ประชาชนมาร่วมลงทุน สุดท้ายไม่เป็นไปตามที่พูด สร้างความเสียหายให้กับผู้ที่หลงเชื่อสูญเงินนับล้าน โดยล่าสุดหนุ่ม กรรชัย พิธีกรรายการโหนกระแสได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ ว่าตนกำลังเตรียมแฉขบวนการบริษัทขายตรงเจ้าดังในเร็วๆนี้ บริษัทดังบางบริษัทที่มีการขายตรงไปให้ตัวแทนเปิดบิล โดยมีเหล่านักแสดงทั้งหลายไปเป็นพ่อขายแม่ขาย ผมเก็บรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้ว ผมมีโอกาสคุยกับผู้เสียหาย มีบางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายนะครับ ที่มีการไปซื้อของจ่ายเงินไปแล้ว แล้วบอกขายได้แน่นอน แต่สุดท้ายขายไม่ได้ ต้องไปเร่ขายเองกินเองบางคน โอ้โห ผมได้ยินมาว่าเป็นรปภ.เอาเงินไปซื้อเก็บไว้200,000 ปรากฏว่าขายไม่ได้ฆ่าตัวตาย มีนะแบบนี้ แต่ข่าวมันเงียบ เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้ผมบอกเลยที่พวกคุณส่งกันเข้ามาผมเห็นตลอด แล้วรู้กันนะครับว่าคือที่ไหน เห็นอยู่ตลอดไม่ได้นิ่งนอนใจ กำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่ มีผู้เสียหายมาคุยกับผมหลายคน และผมว่าอันนี้ใหญ่ผมบอกเลย ล่าสุดหนุ่ม กรรชัยได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นนี้ใน Facebook อีกด้วยว่า เหล่าแม่ข่ายของบริษัทธุรกิจเครือข่ายดังเริ่มมีการข่มขู่ไปทั่ว กลัวโดนเปิดแผล มีการระดมคนติดแฮชแท็ก save บอส save บริษัทตัวเองไม่ save ผู้เสียหายบ้างหรอ นอกจากนี้หนุ่ม กรรชัยยังเผยข้อมูลเด็ดอีกว่า บอกลูกทีมให้ปิดปากลบความรวยออกจากโซเชียลทันหรอ ขอบคุณค่ะ